พี่น้องในเงามืด กลางคืนมืดสนิทเสียงลมพัดผ่านช่องไม้เก่าๆของบ้านเรือนไม้ห่างไกลจากหมู่บ้าน ณ ที่นั้นมีเพียงแสงจันทร์ที่ส่องลอดเข้ามาผ่านช่องหน้าต่างเล็กๆ สายตาของน้องสาวจับจ้องไปที่มุมห้องที่มืดมิด สิ่งนั้นมันไม่ควรจะอยู่ที่นั่น เธอรู้สึกถึงบางสิ่งที่เคลื่อนไหวในความเงียบสงัด อากาศเย็นยะเยือกจนรู้สึกถึงความหนาวเย็นแทรกซึมเข้าไปในกระดูก ลมหายใจของเธอหนักขึ้น เสียงฝีเท้าหนักๆดังก้องอยู่ในหู เธอเหลือบมองไปที่ประตูห้อง ทุกอย่างเงียบเชียบ แต่แล้วเสียงกระดิ่งที่ห้อยอยู่เหนือประตูดังขึ้น เหมือนมีมือที่ไม่เห็นผลักมันเบาๆ ทันใดนั้น หัวใจของเธอก็เต้นแรง เหมือนมีอะไรบางอย่างที่ไม่สามารถอธิบายได้ เธอก้าวถอยหลังไปยังมุมห้องโดยอัตโนมัติ คิ้วของเธอขมวด สายตาก็ยังคงจับจ้องไปที่เงาที่เหมือนจะเคลื่อนไหวอยู่ในมุมมืด มันเริ่มชัดเจนขึ้น งาไม่ใช่ของคน มันเป็นรูปร่างแปลกประหลาด ท่ามกลางความมืดที่ลึกลับ เธอเห็นแสงจางๆที่สะท้อนจากตาของมัน เป็นประกายเหมือนแววตาของสัตว์ที่ไม่เคยพบเห็นมาก่อน หายใจไม่ออก แต่เสียงของพี่ชาย ที่เธอคิดว่าหลับอยู่ในห้องข้างๆกลับดังขึ้นจากที่ไกลๆ มองอะไรอยู่นะ เสียงของเขา หรือ เสียงแปลกๆที่เหมือนจะไม่ใช่เสียงของพี่ชาย เธอไม่รู้ แต่รู้สึกเหมือนเขากำลังยืนอยู่ข้างๆแต่ไม่ได้เห็นเขา เธอพยายามหันไป แต่ทุกอย่างกลับเบลอ เสี้ยววินาทีของความกลัว สายตาของเธอตามไปติดกับเงาที่กระพริบขึ้นอีกครั้ง มันเหมือนจะขยับเข้ามาใกล้ แล้วเสียงฝีเท้าก็ยิ่งดังขึ้น เร็วกว่าก่อนเสียงฝีเท้าดังก้องใกล้เข้ามา ร่างนั้นเคลื่อนไหวอย่างช้าๆแต่มั่นคง เธอพยายามบังคับให้ตัวเองขยับ แต่ร่างกายกลับแข็งทื่อ เหมือนกับมีมือที่ไม่เห็นจับเธอไว้ ทุกๆลมหายใจของเธอกลายเป็นเสียงดังในความมืด เงานั้นใกล้เข้ามาอีกหนึ่งก้าว เธอรู้สึกถึงความเย็นที่แผ่กระจายออกจากมัน มันใกล้จนแทบสัมผัสได้ ทุกๆเสียงในบ้านตอนนี้ดังขึ้นราวกับจะบีบคั้นหัวใจ เสียงกระดิ่งจากประตูห้องดังขึ้นอีกครั้ง ทว่าครั้งนี้ มันดังยาวนาน เธอมองไปที่ประตู แสงจากจันทร์ที่ลอดเข้ามาเริ่มเลือนหาย เงาในห้องเริ่มเคลื่อนไหวรวดเร็ว ทุกอย่างเหมือนจะกลายเป็นฝันร้ายที่ไม่สามารถตื่นขึ้นมาได้ แล้วเสียงของพี่ชายที่เธอได้ยินก่อนหน้านี้ก็เริ่มขาดหายไป เงียบจนเธอแทบไม่ได้ยินแม้แต่เสียงลมหายใจของตัวเอง เธอหันไปมอง ร่างในมุมมืดเริ่มจะชัดเจน มันสูงขึ้นและโตขึ้น มันกลายเป็นเงาของใครบางคนที่เธอเคยรู้จัก แต่ตอนนี้มันไม่ใช่พี่ชายของเธอแล้ว มันคือ สิ่งที่ไม่ใช่มนุษย์สิ่งนั้นเริ่มเคลื่อนไหวเข้ามาใกล้ แสงจันทร์ส่องให้เห็นรูปร่างที่บิดเบี้ยวและแปลกประหลาด มันมีขาที่ยาวเกินไป และมือที่ยื่นออกมาคล้ายกับกิ่งไม้ที่มีหนามแหลม หากเธอมองไปที่มันตรงๆ จะเห็นดวงตาที่เหมือนจะมีแสงเรืองรอง ดวงตาที่ไม่เคยเห็นมาก่อน มันจ้องมองมาที่เธอเหมือนรอคอยบางอย่าง เธอไม่สามารถขยับได้ เหมือนร่างกายของเธอถูกล็อกไว้ในสถานที่นี้ ทุกอย่างรอบตัวเริ่มเบลอ แล้วเสียงลมหายใจของมันดังขึ้น ช้าๆแต่หนักแน่น เหมือนกับเสียงลมหายใจของสัตว์ป่าขนาดใหญ่ มันอยู่ใกล้ ใกล้มากจนเธอรู้สึกได้ถึงความร้อนจากร่างกายของมัน น้องสาวพยายามกรีดร้อง แต่เสียงนั้นติดอยู่ในลำคอของเธอ เหมือนกับมันถูกดูดไปทั้งร่างกาย เธอหลับตา พยายามห้ามตัวเองไม่ให้ทนไม่ไหว แต่และมือของมัน มือตรงที่ยื่นออกมาจับที่หัวไหล่ของเธอ อย่างเบามือ แต่แข็งแรงจนแทบไม่สามารถขยับได้ ความเย็นจากมือมันแผ่ซ่านไปทั่วร่างกายของเธอ เธอรู้สึกถึงแรงกดดันที่เริ่มขึ้นที่ร่างกาย เสียงกระซิบที่ชัดเจนดังขึ้นในหูของเธอ มันเป็นเสียงที่ไม่เคยได้ยินมาก่อน เสียงที่เหมือนจะมาจากที่ลึกที่สุดในความมืด พี่น้อง เสียงนั้นไม่ใช่เสียงของพี่ชาย มันเป็นเสียงของสิ่งที่เธอไม่อยากเจอเสียงนั้นดังก้องในหูของเธอ พี่น้อง มันเรียกซ้ำๆไม่หยุด เสียงนั้นแหบแห้งราวกับว่ามันเกิดขึ้นจากการขาดอากาศหายใจมานานหลายปี มือของเงานั้นยังคงกดที่ไหล่ของเธอ เหมือนกับว่ามันกำลังทดสอบบางอย่าง เธอไม่สามารถขยับหรือหลบหนีได้ ห้องทั้งห้องเต็มไปด้วยความหนาวเย็นที่ลึกซึ้ง เสียงลมที่พัดผ่านหน้าต่างกลับเงียบลง ทุกอย่างเงียบสนิทจนเหมือนกับว่าเวลาหยุดเดิน เงานั้นย่ำเท้าช้าๆใกล้เข้ามา เธอเริ่มรู้สึกถึงความไม่ธรรมดาของมัน มันไม่ใช่มนุษย์ มันไม่มีความรู้สึกเหมือนมนุษย์ มันเป็นสิ่งที่ไม่สามารถอธิบายได้ เงานั้นยืดตัวสูงขึ้น เหมือนกับมันกำลังเตรียมจะทำอะไรบางอย่าง เธอรู้สึกถึงความเจ็บปวดที่เริ่มแล่นไปตามกระดูก แรงกดจากมือที่จับไหล่เธอยิ่งแน่นขึ้น ไม่เสียงเธอดังขึ้น เสียงสั่นๆแต่ก็เป็นเสียงที่เต็มไปด้วยความกลัว เธอพยายามดิ้นแต่ไม่สามารถเคลื่อนไหวได้ มันยิ้ม ยิ้มที่ไม่ใช่ยิ้มของมนุษย์ ยิ้มที่เต็มไปด้วยความเย็นชา และไร้ความเมตตา เธอหันไปมองหน้าต่าง แต่และความมืดในห้องเริ่มคลี่คลายออก เหมือนมีบางสิ่งที่กำลังเคลื่อนตัวไป แสงจันทร์ส่องเข้ามา แต่เงานั้นกลับหายไปอย่างไร้ร่องรอย ทุกอย่างกลับเงียบ เหมือนสิ่งที่เกิดขึ้นไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน แต่น้องสาวยังคงยืนอยู่ตรงนั้น ไม่กล้าเคลื่อนไหว ลมหายใจของเธอหายไป กลายเป็นแค่เสียงอึกอักในคอ จนกระทั่ง เสียงฝีเท้า ดังขึ้นอีกครั้งจากมุมมืด ครั้งนี้ มันเป็นเสียงของพี่ชาย หรือว่า เสียงฝีเท้าดังใกล้เข้ามา เธอหันไปมองอย่างรวดเร็ว หัวใจของเธอเต้นรัว พี่ชาย หรือ ไม่ใช่ เงาที่คุ้นเคยนั้นก้าวเข้ามาจากมุมมืด แต่สิ่งที่เดินมาดูเหมือนจะเป็นเขา มันผิดไปจากที่เธอคาด การเคลื่อนไหวของมันไม่เหมือนเดิม ทุกย่างก้าวเต็มไปด้วยความไม่สมดุล เหมือนมีบางสิ่งที่ไม่ปกติในตัวของเขา เธอเห็นแสงจันทร์สะท้อนบนใบหน้าของพี่ชาย แต่ใบหน้านั้นไม่มีความรู้สึก มันเรียบเฉย ไม่มีดวงตาที่เธอเคยรู้จัก มันเพียงแค่ มองเธอด้วยความเงียบ พี่ชาย หรือสิ่งที่มีรูปลักษณ์เหมือนพี่ชาย มันยืนนิ่ง แล้วสิ่งนั้นก็พูดออกมา เสียงนั้นเป็นเสียงที่คุ้นเคย แต่กลับมีความเย็นชาแฝงอยู่ ทำไม ไม่เรียกพี่ คำพูดนั้นดังก้องในหูของเธอ มันไม่ใช่เสียงของพี่ชายที่เธอรู้จัก มันเหมือนเสียงของบางสิ่งที่ใช้ร่างพี่ชายของเธอเป็นเครื่องมือ เธอยืนแข็งทื่อ ไม่กล้าพูดอะไรออกไป เพราะทุกคำที่เธอจะพูด มันจะทำให้มันเคลื่อนไหว มันก้าวเข้ามาใกล้ ลมหายใจของมันช้าๆ หนักหน่วง เหมือนจะดึงเอาชีวิตของเธอไป เธอหันไปมองทางอื่น ในความมืดนั้น เงาอีกเงาหนึ่งเริ่มปรากฏขึ้น มันเหมือนเงาของใครบางคนที่ยังคงรออยู่ เธอรู้สึกถึงการเคลื่อนไหวในอากาศ และเสียงที่ไม่ได้ยิน แต่สัมผัสได้จากความหนาวที่ไหลเข้าไปในกระดูก พี่ชายที่ยืนอยู่ตรงหน้าเธอยังคงนิ่ง มันเริ่มยิ้ม ยิ้มอย่างที่เธอไม่เคยเห็นมาก่อน ยิ้มที่ไม่มีมนุษย์จะยิ้มได้ยิ้มของมันเริ่มขยายออก เหมือนใบหน้าของพี่ชายที่ถูกบิดเบี้ยว และรอยยิ้มนั้นเริ่มกลายเป็นรอยแผลที่ไม่เคยมีอยู่ แสงจากจันทร์ที่ลอดผ่านหน้าต่างสาดส่องไปที่ใบหน้าของมัน รอยยิ้มนั้นดูเหมือนจะขยับไปตามกระดูก คล้ายกับมันไม่ใช่รอยยิ้มแต่เป็นการยึดติดของบางสิ่งที่น่ากลัว เธอสัมผัสได้ถึงอากาศที่หนาวเย็นจนกระดูกของเธอสั่น มันเดินเข้ามาใกล้ขึ้น และมันพูดอีกครั้ง ทำไมหนีไปไหน พี่อยู่ตรงนี้ เสียงนั้นแหบแห้งและเย็นชา มันไม่ได้เป็นคำถาม แต่มันเป็นคำสั่งที่ทำให้หัวใจของเธอหยุดเต้น เธอหันไปมองหาอะไรสักอย่างที่จะช่วยให้เธอหนีไปจากมัน แต่ห้องกลับเต็มไปด้วยเงามืดและความเงียบ เหมือนทุกทางออกถูกปิด ทุกสิ่งรอบตัวเธอถูกบีบอัด เหมือนกับว่าผนังและพื้นดินกำลังจะกลืนเธอเข้าไป เธอเริ่มก้าวถอยหลังไปอย่างช้าๆ แต่กลับรู้สึกถึงมือที่จับข้อมือของเธอ เป็นมือที่แข็งแรง และเย็นยะเยือก มันลากเธอกลับไป อย่าไปไหน พี่จะพาไป ไปที่ที่ปลอดภัย คำพูดนั้นบิดเบี้ยวจากริมฝีปากของมัน เสียงนั้นไม่ใช่พี่ชายที่เคยคุยกับเธอ มันเหมือนเสียงของเงามืดที่ซ่อนอยู่ในร่างของพี่ชาย เธอพยายามดิ้น แต่แขนของเธอกลับไม่ขยับ เหมือนมันถูกตรึงไว้กับพื้น เธอรู้สึกถึงบางสิ่งที่เริ่มคลืบคลานขึ้นมาจากใต้เท้า เสียงแปลกๆก็ดังขึ้นจากมุมห้อง เสียงนั้นเหมือนเสียงอะไรบางอย่างที่กำลังเคลื่อนไหวในความมืด เสียงเหมือนกับการเลื้อยของบางสิ่ง มันคือลมหายใจของสิ่งที่ซ่อนอยู่ในห้องนี้ และมันใกล้เข้ามาเสียงเลื้อยในความมืดดังขึ้นใกล้ๆ มันเหมือนกับเสียงของสัตว์ที่ไม่มีขาหรืออะไรก็ได้ที่เคลื่อนไหวไปตามพื้น แต่เธอไม่สามารถมองเห็นมัน ความรู้สึกนั้นแปลกประหลาด เหมือนเธอกำลังยืนอยู่ในที่ที่ไม่เคยมีอยู่จริง ทุกอย่างรอบตัวเธอเริ่มสั่นสะเทือน แล้วเธอก็ได้ยินเสียงกระซิบ นี่ ไม่ได้ มันมาจากทุกทิศทาง จากมุมห้องที่มืดสนิทจนเธอแทบไม่สามารถมองเห็นสิ่งใด มันเหมือนกับมีสิ่งที่ไม่ใช่มนุษย์กำลังล้อมรอบเธอ มือของเงานั้นที่จับข้อมือเธอยิ่งแน่นขึ้น เธอกรีดร้องออกมา แต่เสียงนั้นถูกกลืนหายไปในความมืด เธอรู้สึกถึงความเย็นที่แทรกซึมเข้ามาในผิวหนัง เหมือนกับว่าทุกส่วนของร่างกายกำลังถูกดูดเข้าไปในความมืด พี่ พี่ เสียงของเธอดังขึ้นอีกครั้ง แต่พี่ชายยังคงยิ้มอย่างชั่วร้าย ใบหน้าของเขาบิดเบี้ยวจนแทบไม่สามารถรู้ว่าเป็นเขาหรือไม่ มันเหมือนเขาถูกอะไรบางอย่างกลืนกินไปแล้ว แล้วเธอก็ได้ยินเสียงเลื้อยอีกครั้ง มันไม่ใช่เสียงของสัตว์ แต่มันคือเสียงของเงา ที่เคลื่อนไหวเข้ามาหาเธอจากทิศทางที่ไม่มีใครสามารถคาดเดาได้ เธอหันไปมองทางประตู แต่ประตูนั้นปิดสนิท ไม่สามารถเปิดได้ ทุกทางออกถูกปิด มือของเธอยังถูกยึดไว้ และเสียงนั้นมันยิ่งดังขึ้นเรื่อยๆ เหมือนสิ่งนั้นกำลังยืดตัวขึ้น เธอหันไปมองพี่ชาย แต่เขายืนอยู่ที่เดิม มองเธอด้วยดวงตาที่ไม่ใช่ของเขา และ เธอรู้สึกถึงบางสิ่งที่กำลังไล่ตามเธอจากทุกทิศทาง มันมาจากด้านหลัง มันใกล้เข้ามา มันมาจากด้านหลัง เธอรู้สึกได้ถึงลมหายใจที่เย็นยะเยือกเป่ารดที่ต้นคอ และเสียงเลื้อยที่ดังขึ้นทุกครั้งที่มันเคลื่อนไหว เหมือนสิ่งนั้นกำลังพุ่งเข้าหาเธอจากความมืดที่ลึกที่สุดในห้อง เธอหันไปมอง แต่สิ่งนั้นยังคงไม่สามารถมองเห็นได้ ร่างกายของเธอไม่สามารถขยับ เหมือนกับมันถูกตรึงไว้ในที่เดียว มือที่จับข้อมือของเธอยิ่งแน่นขึ้น มันดูเหมือนจะไม่ใช่พี่ชายอีกต่อไป สิ่งที่ยืนอยู่ตรงหน้าเธอ ไม่ใช่พี่ชายที่เธอเคยรู้จัก มันค่อยๆขยับเข้ามาใกล้ ร่างของมันเริ่มบิดเบี้ยวไปตามการเคลื่อนไหวที่แปลกประหลาด และพอเธอหันไปมองอย่างหมดหนทาง มันยิ้ม ยิ้มที่กว้างจนแทบจะฉีกใบหน้า มันพูดขึ้นด้วยเสียงที่ไม่ใช่เสียงของพี่ชาย เธอคิดว่าหนีไปไหนได้ เสียงนั้นแหบแห้งราวกับคำพูดที่ถูกบังคับให้พูดออกมา มันยังคงยิ้ม แต่ดวงตาของมันนั้นไม่ใช่ดวงตาของคน ดวงตานั้นไร้ซึ่งความรู้สึก เธอรู้สึกถึงความหนาวเย็นที่ไหลเข้าไปในกระดูก เหมือนเธอกำลังจะจมลงไปในความมืดที่ไม่มีวันกลับ แต่ทันใดนั้น เสียงกระดิ่งที่แขวนอยู่เหนือประตูห้องดังขึ้นอีกครั้ง เสียงนั้นดังขึ้นราวกับเสียงของใครบางคนที่ผลักประตูเข้าไป เธอหันไป แต่ไม่มีใครยืนอยู่ที่ประตู แสงจากจันทร์ที่ลอดเข้ามาในห้องเริ่มส่องแสงจ้า เหมือนจะมีบางสิ่งกำลังเคลื่อนออกจากมุมมืด แล้วเงาอีกหนึ่งเงาที่เธอไม่เคยเห็นมาก่อน ค่อยๆก้าวออกมาจากความมืด มันดูเหมือนเป็นบางสิ่งที่เคยรู้จัก แต่มันกลับแตกต่างไปจากที่เคยเห็นเงานั้นก้าวออกมาอย่างช้าๆ ร่างของมันไม่เหมือนใครที่เธอเคยพบเจอ ท่ามกลางความมืดมันยืนอยู่ตรงประตู เค้าลางของมันเริ่มค่อยๆ ชัดเจน มันสวมเสื้อผ้าที่เก่าคร่ำคร่าเหมือนจากยุคก่อน แต่สิ่งที่ทำให้หัวใจของเธอตกลงไปที่ปลายเท้าคือ หน้าตาของมัน มันเป็นใบหน้าที่เธอเคยเห็น เป็นใบหน้าของผู้หญิงคนหนึ่งที่หายไปเมื่อหลายปีมาแล้ว แต่ตอนนี้มันถูกบิดเบี้ยวด้วยรอยยิ้มที่กว้าง และดวงตาที่ขาวซีดเหมือนไม่มีชีวิต เธอรู้สึกเหมือนมีบางสิ่งที่เล็ดลอดออกจากข้างในร่างกายของเธอ ความกลัวที่ไม่เคยรู้จักมาก่อน กลายเป็นสิ่งที่เธอไม่สามารถหลบหนีจากมันได้ เสียงของเงานั้นแหบแห้ง หนีไปไม่พ้น มันพูดเบาๆ แต่เสียงนั้นกลับดังก้องในหูของเธอ เธอพยายามจะขยับแต่ร่างกายกลับไม่ยอมทำตามใจ มือของเธอยังคงถูกยึดไว้กับแขนที่เย็นชา และเงานั้นยังคงยิ้ม เหมือนมันรอคอยบางสิ่ง สิ่งที่เธอไม่สามารถหนีไปได้ เธอกัดฟันพยายามจะตั้งสติ แต่ทุกอย่างรอบตัวเธอเริ่มหมุน และทุกคำพูดที่เธออยากจะพูดมันหายไป เสียงของพี่ชายที่ยืนอยู่ข้างๆเริ่มจางหายไป เธอรู้สึกถึงบางสิ่งที่เริ่มโอบล้อมไปทั่วร่างกาย เหมือนเธอกำลังตกลงไปในช่องว่างที่ไม่มีวันขึ้นมา เงานั้นยืนห่างจากเธอเพียงไม่กี่ก้าว และใบหน้าของมันยิ้มกว้างขึ้นอีกครั้ง มันก้าวเข้ามาใกล้ เธอรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงในอากาศ เหมือนแรงดึงดูดบางอย่างที่ทำให้ร่างกายเธอเริ่มลอยขึ้น เธอพยายามที่จะตะโกน แต่เสียงของเธอกลับไม่ออกมา ทุกอย่างกลายเป็นเงียบ มีเพียงการเคลื่อนไหวที่รวดเร็วของเงานั้น เงาที่กำลังจะพาเธอไปยังที่ที่ไม่เคยมีใครกลับจากเงานั้นก้าวเข้ามาใกล้จนเธอรู้สึกถึงการหายใจของมันที่พ่นร้อนลงบนผิวหนัง แต่ในวินาทีสุดท้าย เสียงแผ่วเบาของพี่ชายดังขึ้นจากความมืด หนีไป มันเป็นเสียงที่เธอเคยรู้จัก และในช่วงเวลานั้นเอง เงานั้นชะงัก ทุกสิ่งรอบตัวเธอเหมือนหยุดลง เธอหันไปมองพี่ชาย แต่เขากลับยืนอยู่ที่มุมห้อง ดวงตาของเขากลับเป็นปกติ เขาก้าวเข้ามาหาเธอ มือของเขาค่อยๆจับแขนเธอเบาๆ เราต้องไปกัน เขากล่าวด้วยเสียงที่เต็มไปด้วยความจริงจัง เธอรู้สึกถึงความอบอุ่นจากมือของพี่ชาย ในขณะที่เงานั้นยังคงยืนอยู่ตรงนั้น มันมองพวกเขาอย่างไร้ความรู้สึก เงาที่เคยกลืนกินความกลัวตอนนี้ มันกลับไม่เคลื่อนไหวอีกต่อไป เหมือนมันถูกดึงออกไปจากมิติที่มันเคยอยู่ แล้วเมื่อเธอหันไปมองอีกครั้ง ทุกสิ่งในห้องกลับเป็นปกติ ไม่มีเงานั้นไม่มีความมืด มีเพียงพี่ชายและแสงจันทร์ที่ส่องผ่านหน้าต่าง เธอกับพี่ชายเดินออกจากห้อง ทิ้งความมืดนั้นไว้เบื้องหลัง และเมื่อพวกเขาก้าวออกไปข้างนอก เธอหันไปมองประตูที่ปิดอยู่ เธอไม่รู้ว่าเงานั้นจะกลับมาอีกเมื่อไหร่ แต่ตอนนี้ทุกอย่างก็ยังคงเงียบสงบ จนเธอไม่อาจลืมว่า บางครั้งเงามืดในความกลัว อาจไม่เคยจากไปเลย